เสร็จจากช่วงเช้านะครับที่เอาขนมไปฮื้อละอ่อนนะครับเดินทางมาหาไอ้นัท ส่งมอบรถหนึ่งคันเอากันหนึ่งไปก่อน บ้านบ้านไม่เจียบ้านอย่างเหรอ
เอ ลงโป่งครับ
บ้านหลงโปง
ครับ
ช่างเครื่อง
<laughs>
<laughs> คนไก่ปากันนะมั้ง
คนไก่ใต้
คนไก่ปากันอ่ะโอเคเปิดประตูจ้ะ เปิดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอารถลงก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีคือว่าจะย่างอย่างไร
ครับ
และอ้ายไปอยู่กะ
ไอ้ลูกเบาปิกมาได้ขึ้นมาวันพุธครับ
โอเคบับไปยังอ่ะเดี๋ยวผมจะเอารถลงก่อน
ครับ
ตอนที่มาทำการรับรถนี่ครับรถสตาร์ทปฏิดเลย ที่จะมาได้เลยสตาร์ทปฏิด
ครับ
สตาร์ทดังลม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 ไม่ออกครับ
ครับ
อ่ะ
แบบมีเสียง
มันมีสิอ่ะต่อไปดู
ครับ
เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์เนาะ
ครับ ครับ
มีคลิปละไปลองให้เรียบร้อยละซีหน้าก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย โอเคก่อนครับ ชุดสปริงโค้งสปริงคาดชุดครับเปลี่ยนให้เรียบร้อย เหมือนในคลิป คาดจะแข็งนะเนอะเพราะว่าไปคาดโมนะ เอาเอาเอาเก็บตัวไหนเนาะ โอ้ โจโลโจโลอ่ะ โน่ อ่า เนาะ ก็ เอาคลิปนี้นะครับส่งมอบก่อนก่อนเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวขั้นต่อไป เค เอส อาร์
ครับ
เดี๋ยวรอก่อน
ครับ
เอาคลิปนี้ส่งให้กับเจ้าของครับโลกของท่าน กลับมาฟื้นคืนชีพเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดก่อน
ครับ ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปปิด